การเสริมกำลัง ไม่ได้ดีสักอันเลย Blessing of Targon ไป ต่อไป hunter เหมือนเดิม หา Aphelios เล่น ตกใจนึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้ว เออ <laughs> นี่ไงมาแล้วโปโล ไปเลย ตีมัน นี่แน่ อ้าวแล้วทำไมมันติด vulnerable วะ อ๋อ เริ่มล่อทำให้ศัตรูติด vulnerable <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างนี้บอร์ดผมมันจะกว้างไปไหมเนี่ย Snow Hair อ่าฮะ ตามสบายเลยพี่ เอื้อ ไม่นะเจ้าโปโล ไอ้เหี้ยอ๋อ แล้วการ์ดที่ถูกสร้างมันก็เป็น drop ศูนย์ด้วยนี่หว่า อ้าวอันนี้ไป ไปเลยกองทัพไอ้หน้าขน เอาเป็นถ้าบอร์ดมันจะเยอะขนาดนี้แล้วผมเอาคาลิบ้าแม่งเลย
Embrace the light, Aphelios.
นี่ แล้วก็เฟดเป็นกาวิตัมยิงหน้ามันเอาอันนี้ลากแล้วก็สั่งตีแม่งหมด
Move sure as the moon, brother. I am with you.
เฮ้ย ได้การ์ดนี้มาด้วย ไป เจ๋ง ตี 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 น่ารักอ่ะ มากองทัพไปหน้าขนมาอีกแล้ว ถ้าได้โปโล elusive ไปเยอะก็ดีนะ คืออย่างน้อยเรามีตัวไปบล็อกแน่ๆอะตอนเนี้ย ผมผ่านก่อนแล้วกัน เอือ ผมอยากลงไอ้นี่ว่ะ ไปแล้วเอาไอ้นี่ลากแล้วก็ ตีเรื่อยๆ ไอ้โปโลน่ากลัว
Believe, Aphelios.
นี่โดนโปโลน่ากลัว อะไรวะเนี่ย ไม่นะ Blessing of Targon ก็จะรอด จบเกมยังเนี่ย ยัง <laughs> อันนี้แล้วกัน
Skill and grace to tear your breath away.
โอ้ย เต็มบอร์ด เวน โปโลอัศวินไปแล้ว คือบอร์ดเขาหนาไม่ โอ้ย เดี๋ยว เอาอินเฟอร์นัมแล้วกัน อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง
Clarity will.
อันนี้ไม่เอา จบแล้ว ชนะแล้ว พอผ่าน เฮ้ย โกงว่ะ กองทัพไปหน้าขน
I am with you.
ไปจบ
Spring, raindrop.
เฮ้ย อย่างโกง เหมือนเริ่ม turn มาเรา เหมือนเรามี War Mother อะ
Aphelios.
แต่เป็น War Mother ที่ตัวเล็กหน่อยอะ แต่เป็น War Mother ที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยอะอ๋อ คือถ้าเลือกใบไหนก็คือเอาใบนั้นเลยใช่ไหม คือจะเป็นตัวนี้ใส่อันนี้อย่างเงี้ยเหรอ ในเวลาที่คุณร่ายเวทลดการ์ดลดค่าร่ายครับเป็นอันนี้ดี อันนี้ไว้ force ไปทั้งสนามได้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญเติม mana ของคุณเท่ากับค่าร่ายของการ์ดใบนี้ อันนี้ดีนะ เมื่อร่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อร่ายสับการ์ดเสมือน2ใบการ์ดใบนี้เข้า deck คุณและการ์ดเหล่านั้นจะมีค่าร่าย1หน่วย อันนี้ก็ดีไว้เสกปืนได้เยอะๆ อันนี้แล้วกัน แล้ว combo กับไอ้ passive เก่าเราที่การ์ดที่ถูกสร้างขึ้นจะมีค่าร่ายลดลง1เท่ากับว่าพอเราใช้อันนี้สับไปปุ๊บ Gift from Beyond ทุกใบก็จะมีค่าร่ายเหลือ0ไปลองเล่นดูนะ lab เนี้ยสนุกอะ ผมว่าเล่นซ้ำๆก็ได้นะ เล่นจบเราได้ไอคอนด้วย แถมมีแชมเปี้ยนให้เราเลือกตั้ง8ตัวนะตอนแรก โอ้ scar กลาวยังไงต้องหา Aphelios มาเล่น ถ้าไม่ได้มือแรกก็น่าจะเซ็งๆหน่อย ได้หน้าขนมา ตีแม่งไปเลย นี่แน่
In the War Mother's name!
แต่เราอาจจะเล่นยากหน่อย เพราะ deck นี้มันน่าจะตัวใหญ่อะนี่แล้วกัน
I fight with my spirit, not my fists.
อ่ะลืมสกากาว
I've got this.
โหยดิกเซอร์ อ่ะผ่านทำอะไรไม่ได้ เราน่าจะเล่นยากเลยกับเด็กนี้ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปบล็อกอันนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวอันนี้บล็อกอันนี้ โอ้ย ตัวมันใหญ่จังวะ โอ้ย ตาหน้ามีเซนจูอีก จะไหวไหมเนี่ย เก็บอันนี้ไว้ให้ผมเผื่อได้รีเลือด อันนี้ต้อง activate อันนี้ก่อน งั้นก็ ขออันนี้ก่อน เอา Crescent Strike มาแล้วกัน ถ้าลงอันนี้ได้ แต่ ลงนี้แล้วกัน เขาจะลงอะไรที่มันตัวใหญ่กว่านี้มาแน่เลย ผมไม่น่ารีบลงอันนี้เลย โอเคแม่ง อันนี้หนักกว่าเดิมอีก แต่ก็ดีนะ ได้เคลียร์ไอ้หน้าขนออกไปจากสนาม แต่หนักกะไอ้เนี่ยแหละ งั้นต้องเคลียร์บอร์ดเขาครับ เคลียร์บอร์ดไปเลย
Lift with your back, not wait.
4เอ้า ผมทำอะไรผมวะเนี่ย คือเห็นไอ้เนี่ยเลือด2ก็เลย กะจะฮิวให้มันรอด แต่นึกว่าไอ้เนี่ยเลือด2เหมือนกัน หลอนละ
Breathe in, breathe out.
เอาไอ้นี่ไปฆ่าไอ้นี่
Blood of the snow.
ร่ายเวท2ใบ จะร่ายยังไงวะเนี่ย ไม่มีเวทสักใบ
Invisible to the ignorant.
ไป ตีหน้ามัน3ตัว 4 ตีไปเลยแล้วกัน
For truth.
ตัวมันใหญ่ฮะ
We'll bring peace to Ionia, whatever the cost.
อันนี้โอเค
Peace has its cost.
โอเค จบ ไป จบ
Question our resolve.
โอ้ย นึกว่าจะแย่ซะแล้ว เจอกองทัพไอ้หน้าขนเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เพราะว่าเจอสกากาวเนี่ย เอากองทัพไอ้หน้าขนไปตีไม่ได้ ผมชอบการ์ดใบนี้นะ แต่ว่า เราไม่มี Quick Attack ในทีมเลย ค่าร่ายลดลง2 ไม่ เมื่อร่ายไอเจโบโรที่มีค่าร่าย1หน่วย <laughs> แบบสุ่ม เมื่อร่ายฮิวเน็กซัสคุณจนเต็ม ไม่ดีเลยสักใบอะจริงๆอะแต่ว่าถ้าพูดถึงความ value ของตัวการ์ดมันเอง 3 ใบเนี้ยมี Progrise Day กับ Fury of the Fist นี่แล้วกัน เผื่อให้ Aphelios ได้ Double Attack ไป ค่าร่ายลดลง 3 หน่วย อันนี้ไม่เป็นไร เพราะเราใช้เวทเยอะอยู่แล้ว นี่บวก2-2 อันนี้ดี อันนี้บวก2-1 อันนี้ดีกว่า เซนจูนี่ เดี๋ยวนะ เลือดเมื่อกี้เราเหลือเท่าไหร่เนี่ย ผมลืมแล้วโอเค 25 ยังพอไหวอยู่มั้ง Aphelios ก่อนเถอะ ไม่เม เซนจูนี่มี buff อะไรอะเมื่อคุณอัญเชิญพันธมิตรมอบ1-1ให้การ์ดใบนั้น โอ้ ก็แบบ ก็คือตัวใหญ่ขึ้นนะ ว้ายจะวะ นี่แน่ แล้วเราได้เป็น turn โจมตีก่อนตลอดอยู่แล้ว มันก็โอเคกับ โอ้โห โอเมนฮอก 2-2 เหนือเขาเรียกเลย เหนือสามัญสำนึกเดิมอะ อ้าว ไม่ตีเฉย อยากลงเฟริออสลงไม่ได้ ลงได้แต่มันไม่คุ้ม โปโลไฟตีแม่งไปเลย ลากนี่มา ถ้าจะบล็อกให้นี่รอดก็ผมก็จะได้3 damage ฟรี แล้วก็จะเดี๋ยวลงเฟริออสได้ทั้งนั้น buff ไอ้นี่ไป ลงเฟริออสแล้วก็คาริบัม ขอคาริบัมก่อนเลย
The brighter my
มายิงไอ้นี่
the stronger your shadow.
แล้วก็กาวิตัมยิงปึ้งอันนี้ค่าร่ายจะลดลงอีกหน่วย
Sure as the moon, brother.
ใช่ปะ อันนี้ใช้เป็นใบ พลิกสถานการณ์ได้ครับ ครามาโอเคไอ้นี่ตัวใหญ่มาก ไอ้นี่ตัวใหญ่กว่า แล้วตัวต่อไปใหญ่บลักกัก อยากรีบใช้ใบนี้จัง ได้ใช้ได้ปึ้ง แล้วก็กาวิตัมงั้นก็อันนี้แล้วก็ เคสดัม ดัน นี่ เคสดัมอีกเคสดัมไล่ไป
Carried away in the sun.
เคสดัมไล่ คาริบัมโหนลบ ปึ้งโอ้โห 4-5 ตัวอย่างใหญ่ฟิลอสเวลจะอัพแล้วด้วย เราสามารถขโมยการ์ดเข้ามาเล่นได้ด้วย ไอ้นี่จบเกมเลยปะเนี่ย จบปะ ขาด2แต่ไม่กล้าเล่นอะไรอ่ะมันเสี่ยง เอ้ย ชักไซเดอร์ โอ้โห โอ้ Fury of the North drop หนึ่งมันตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
Aphelios.
มามึงโดนกองทัพไปหน้าขนกูตีแน่ ไล่การ์ดอีกใบหนึ่ง เอาอันนี้ให้อันนี้แล้วกัน แล้วก็อีกใบหนึ่งเพื่อจะได้ นี่แล้วกันช่างมัน
You veil.
ได้คาริบัมเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันตัวใหญ่เงี้ย อาวโรซานอัลไรเตอร์ งั้น ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตายสักตัว ไม่เป็นไรคาปิตัมยิงนี่ไปแล้วกันนะ
Calibrum.
แคริบัม
If you can only feel one thing, Fel, let it be my light.
จริงๆเราน่าจะชนะแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวใช้ใบนี้ก็ได้เนี่ย
Bow to no one.
ฮ่า ใช้แม่งเลย มาดิ ทำไงอะโดนฟอร์ไปทั้งสนามนี่ทำไงอะ ผมจะลงอันนี้ เพื่อสตันไม่ให้เธอหน้ามันเอามาบล็อกได้ เอาช่วยอ่ะการนี้ไม่ได้เอาได้ ก็ไอ้ก็ได้ไม่ใช่ว่าเผื่อไม่มีอะไรเปล่าว่าเดี๋ยวมีว่าไปหมด แล้วก็เอาดิ โอ้ย เมื่อคุณสร้างความเสียหายให้กับศัตรูลบพลังโจมตีของศัตรูใบนั้นตามความเสียหายที่สร้างได้ อันนี้ดีนะเวลาเจอตัวใหญ่ๆ buff ของพันธมิตรคงอยู่ถาวร เรามีการ์ด buff จาก Aphelios แต่ว่า เท่าที่ผ่านมาคือผมไม่เคยใช้เลย <laughs> กูใช้วนอยู่3ใบเนี่ยอ๋ออันนี้แล้วกัน น่าจะเมื่อคุณร่ายเวทมอบ1-1กับการ์ดใบนี้ อันนี้มัน buff Assembly Bot นี่หว่า ใส่ challenge ให้ Aphelios ก็ไม่แย่นะ เพราะว่าจะได้เอาไปปล้นเรื่อยๆ ถ้า2-2ตอนกลายร่างแล้วก็จะใหญ่มาก เพราะว่านี้ดีกว่า Fowdy